ต,ต้นพีซังทุกคนใหญ่อลีเอเอมีถ้ำอีกทุกคนเลยมีถ้ำเมียมุมบังหลายคนนี่ก็เมีมุมทีมงานทาจะได้อาบนำ้ำนี่นะทุกคนมือนี่อาบน้ำถ้ำ กับสบายดีและสบายดี FC ทุกคนเนาะที่ติดตามช่องตะลาวเคยพูดไทยตลอดมาเนาะทุกคนมื่อนี้กตื่นแต่เศร้าเศร้า,าทุกคนเลยกำล,ลังสีนึ่งข้าวเนาะทุกคนนึ่งข้าวหลังสีออกพยายามกระลับเนาะบว์แมนเน่าเมื่อเราไปจังกันงูก,กันเนาะทุกคนพยยามเลิกต่ตอนนั้นทีมงานไอ้ดอนมาหมดหละแต่ตมือนั้นก็ยังวนได้พยายามมืัอนี้สักตอนเศร้าวันวนี้มาซีพยายามืัอนี้กั เป็นได้บ่ทำนอนเมื่อคืนนี่นอนหลับดีอยู่บ่โอ้หลับเปลี่ยนบนนอนนะหลับดีหลับดีอือหลับดีนะถ้าตามกับเย็นสบายอากาศก็ได้เออตื่นมากเลยนั่งไฟบ่มากระนั่งฟี่ไฟว่าเมื่อคืนนี้เปิดแอร์แห้งพ่นนะเมื่อคืนนี้จนจนไอเนาะจนไอจนไอเลยเมื่อคืนนี้เย็นเกินได้ระคูถ่ายกินกระฟองกาแฟไปหาจามกรับด้วยแบบนี้เบาหวานได้ส่ะ เมื่อคืนนี้นะแรปเราบีเมอร์เลยเออคือคือวันที่กินอ่ะกินบอกทำสแนลเอาคนเพื่อ่าละเมอบอกละเมอบอกเมื่อคืนนี้ละเมอเมือเมือเมือบ่เมือเมือเน่เมือบ่เหาว่ะยุันนี้จะต้นงลาบละยังดึกอยู่ยังมวนส่วนเมือนบ่อยู่เนาะตอนนี้เรากำลังกันต้มกาแฟกินนะทุกคนต้มกาแฟแล้วเ่าก็สิเลดหนึ่งข้าวหนึ่งข้าวล้วสิเลืออกสีหนึ่งข้าวนะทุกคนตอนนี้นะ ม่เข้ามันนีกับโบไลเนาะทุกคนหนึ่งยหนึ่งพอได้กินเข้าเศร้าหล่ะกับิกข์เมือว้านเลยทุกคนเลยสามคนเนี่ยโบไสามคนน่โบากันได้ไอบริยาเกิดในนาบกานาอยู่ไดนท่านอน่โบลับมัดนมขึ้น่งนเลย้นในเรื่องนารดยานขึ้นย่านเลยมีนกมียังมา ห้องกันเป็นไงเล่ยราทำหนาวเมื่อคืนนี่โอ้หนาวเมื่อคืนนี่ทุกคนเลยหิดเอ,อแห้งโทษทุกคนเห <c oughs> ยีดหลพอมันนี่เปิดม,มาห้มุ่งาไ่ยกำลังตกเขาเย็นใส่นะทุกคน จะแบบลงคิดสอตนี่ก็ได้สิเดียวนั่นนะ1นาทีหนทนาทีลงมาหื่หัวสอนึ่งหนึ่นาทีหรือหาหกติเนี่ท่านประธานนี่ยคิดสอตะลประมาณมงสามสิบที่หาสิตันิเลแต่มีคนยอดโมนหาสิบล้านวินเนี่ยคุณสามคันชวดเลย แต่ลายฝนใน้ได้เลยคัชักมัได้คอยเบ่งน้ำทีจะขอให้ดูสดูง Mm. ตอนนี้ก็สวยเข้าเรียบร้อยนะทุกคนกำลังสิออกไปยามกราบนะตอนนี้ก็พยายามกราบอยู่ร้านพจัน์ทุกคนเลยตอนนี้ตลาก็ยืนนะ้วยกุนะ๊บเนาะตอนนี้เราก็มาหอดนะทุกคนหอดทางเข้าบนตลาลใส่กราบนะตอนนี้ก็มามารลุน้ำกันทุกคนมาสีถือหรือบอ่อใส่กราบมานี่ก็ มามามารุนำกันทุกคนบ่ถือซ้ำทุกคนัะนี้นะมันลั่นก่อนมารุนทำกันทุกคนหลังนี่สิถืงหรือบ่ มันหนูเข้าม่นเป็นหนูเอเ้เ,นนเ,อเข้าในหมดจักทุกคนเลยนะตะลาใส่บนนี่หละมันดึงเข้าไปในพู้ทุกคนเลยตะลาใส่บนนี่เลยทุกคนมันดึงเข้าไปในพู้โตะลาสีลึงออกมานะนะมาน์มารอีกแล้วทุกคนเลยกระจ้อนทุกคนน่ะกระจ้อนเถือ่ออีกแล้วเถื่ออีกแล้วบอ ตะลาใสา่หนีไปใส่แล้วว้าโตตัวนี้ก็ลร้านอีกทุกคนอตะลาใส่บนนี้เนาะมันดึงไปหุ่นทุกคนดึงไปยูพูอ้โบ้ได้ช้ำตัวนี้นะมันลูดทุกคนเอ้มันดึงไปผูว้าโตเด้อตะลาเสียวอ,ออกมากันไหมเจได้ยเลยทุกคนเอ้คือชิตโตใหญ่มันดึงไปหอดผู หลังนี้ก็ลันเนาะบุกหิ้่ซำมาปลาลุ้นในกันอีกทุกคนหลังนี้กับบุกหิ้วอย่างเงี้ยนะนะอนทุกคนมันบบมักลั่นเนาะเป็นยังคือบบลันเนาะทุกคนเนาะ บ่อนั่นนูมันเอาไปกินล่ะนูมันเอาเหยื่อไปกินทุกคนเลยนะ่นะบูยากด้านบปได้โหใส่คากันรงนี่งงว่าจะถือหรืบอบ่ใส่ใกล้กับพรไม้นะทุกคนน่ะใส่ใกล้กับพรไม้ใหญนะ่ทุกคนนะ เห็นทุกคนบเห็น,น,านมารุ่นนึ่กันสิดึกหรือเปล่าตะลาใส่บอนี่นะตะลาใส่หนี้ทุกคนสายสายมันลึงไปโหทุกคนสายมันดึงไปพูน่ะดึงไปโหทำมารุ่นนึ่กันสายมันดึงไปโูเอา้ามานี่แหละทุกคนมานี่ล้วรูว้ายทุกคน หนูไว้บัวง่ายถือกัะทุกคนนะหนูไว้เนะตัวบุงใหญ่จนดเลื้องทุกคนเลยพื้นทองมันนะหนูไว้ตัวง่าูใส่กลับมื่อนี้กับบถือกนะทุกคนใส่กลับมื่อนี้เจ็ดล้างเนาะได้กระจอดกับกระนูได้กระจอนกับกน,นูบน,บนูวนไว้ตัวหนึ่งนะทุกคนนะกะลับโอลันทุกคน นูมันกินเหล่าก it, ับบอลลันเนาะคับลันคือชีถึกอยู่ทุกคนเลยตัวนี้ตัวนี้นายพานบ้านเพิ่นกลัมาหอดนะทุกคนใช้กับไม้นี่ก็ได้สามตัวนะทุกคนนูวายสองแล้วก็บนูทองขาวนู้ตัวหนึ่งไม่มาดเขาไม่มัดอกตัวนี้ก็กำลังสิไปนั้นเนาะทุกคนไปซอกกันเบิ่งนกับอันของเบาวทำซานเนลเนาะ หนูถือแล้วหนูมันลากไปทุกคนเอ้ยมันลากไปใส้กบูจักเลยตอนนี้กำลังสีย่างไปเลยตอนนี้ก็ตอนนี้เหาก็มาหอดนะนะทุกคนหอดบอลบ่อลทำใส่กาบนะตอนนี้ก็เราใส่กาบนี่นะทุกคนมันดึงไปใส่บูจัก มัดมใช่ไหมเพื่อไวดินนี่อืมมันขาดบล่ล่ะบ่ขาดมันหลุดไปคอยมัดหอบเดียวเด้เออมัดหอบเบี่ยวมันถือคือหนึงแล้วมันถือเขาเอากระแตกระแตเขยลืมเบิ้งถ้าสายมันเัอะน,นะออก็มันเนีนยัชาติเก่าบ่มัดที่มัดเยอะแบบปลาของเก่านี่บ่เห็ดเออนี่ยมันอยู่เที่นี้นะทุกคนเห็นบ่ เดีด๋ยวไปกินแล้วนะแวกินบอ้าเป็นดิถือ g r a แล้วมันยังได้กินอันเดียวเจอแม่เ,าไ,มเาได้ฝนมาะเ,เทวนี้ ตอนเช้านี้พี่ก็จีบตัวต่อแรงนะเราเชืจอปะแซ่ไปเลิกอยังเว่นนี่อตอนนี้กำลังจี๋นะเนาะทุกคนจี๋กับจอนกับหอกกับเต้เนาะทุกคนแถวกำบางวันหนาวนหนาวมามดกลับกนบันเนาะขอจะพาใส่แบบนี้ต้องง<ส>านปต้องกดบางคน,ม,นม,มันบนมักดัน ไกับลายเจ้ากะเอาตื้อพิชิบราง,าางไปเจ้เอ็มเชิญปะไปรางละไปรางให้มันได้หลายๆ,ๆงวดนานนะตอนนี้อยู่กับรางครัวหนูนะทุกคนครัวหนูไหวถ้ากับหมูเข้าไปได้ทุกคนเลย ตอนนี้ก็ครัวแล้วนะทุกคนกำลังเสียขึ้นไปนะพูดเลยไปทึงพมาเลยจะไปเฮ็ดอ่าเฮ็ดอย่างกินเฮ็ดรัวบ่เออผักครัวเฮ็ดผักครัวใช้น้ำมันไดร้ายทุกคนเลยผักครั่วซุปตอนนี้ก็ขึ้นไปบ่นพูดเลยแค้มเอาอยู่พูดเลยทุกคนเลย มาแย่งนูแยกงนูกับแต่ขัวกินกัแต่นี่นั่นเจ้านี่เจ้าแยกแล้วบ่ร้ายเชิญคนละสามนี่นะแยกแล้วแยกแล้วกับแต่นั่นโอ้ยมกฟ้าอะนะสดตัวนี้นี่ได้ยางไว้ตาเด็ดโอ้ยจีเขมลาว่าจีเด้นไฟหมดกันเลยมันพอแห้งอีกหมดตาเด็ดนี่นะ กจะกินเขาที่ไรนี้กับมังอะไน่เองยนี้อี่ะอยกินทีมือครับลองเบังเช็บไปเช็บอยู่ม่จัดลลองลองสีมือ ในผ่านวาดนะทุกคนนะเนาะเราิะเสีบสันดิละะ์ลาตะเกาเจอขัดยูขัดยูตะเกาเนาะอเดี๋ยนี่สิจัก่ะไ <laughs> มันี่ก็เปลี่ยนซีมือใหม่นะทุกคน <laughs> มันี่ก็ให้อะนะบาววาดให้กินเนาะทุกคนเลยกำลังพักอยู่ พักเอากระเลยจีด้ตอนนี้เดกกำลังเอามาคั่วนะทุกคนนะ อย่า <can> oh. ี้ยม่เห็นเลยืนเนาะเออเลือ้อย่ไบนะทุกคนเป็นตาแซขนาดนี้ก็ต้องพดเนาะ

ก็พิจารณาแซ่บทุกคนนะคุณม,มีเจตภาพคุณตอนนี้ก,กำลังถอกนะทุกคนอ่าตอนนี้เราก็ตักแล้วนะทุกคนาจากต้นหาม,มาเด้มาทุกคนมีเขาแกันทุกคนเลยมียเขาเศร้าทุกคนเลยมันนี่อาหารกระแซ่บได้ทุกคนมือนไรเนว่าเขาออก ก็กระแตทุกคนเลยนี so ่กระแตมาออกกระแตใช่ครับปนตับเครื่องในตับของหนูทุกคนนะแซ่บๆทุกคนเลยพอบรรยากาศเขากินอยู่ปลาอยู่ดงนะแซ่บคนได้แซ่บบ่าวแบอยู่แซ่บบ่แซ่บโอเคแซ่บดีมือได้ผ่านว่าในแซ่บทุกคนเลย มันเลยตับหนูเมาแล้วรับม,มาเมาแล้วขับรถเมาหักตับนี่นแทบพอตับมันอ่อนดีตับมันนะหมอหน้ากับแถวผู้เฒ่านี่ครับ ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิม่มันนะทุกคนตลากับไิ้เกียมเครื่องกับบ้านแล้วเนาะตอนนี้ก็กับบ้านมันนี่ก็มีนะเนาะทุกคนมีของผักไปให้ตอนลูกตอนเมียนะนูแห้งอันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาสัมี่ก่อนนะทุกคนคลิปหน้าพอกัอนมาอีกขอบใจดาลาที่ติดตามรับชมผากกดไลค์กดแชร์ได้เยอนะทุกคนเ้อเพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปอีก